ครั้งที่สิบหก วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกแปด อี พี สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยะปะ ละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยะชยะขคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขสาตาชยะชยะจัมพาทินาคกุลละขันทกชยะชยะคัจฉคนนตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชยะชยะวรุณามุขยาตาชิตะชิตะ เสนารีปุณสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะ ธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสารติงสทาชยะชยะมังคลารัญญาภวะเขชยะชยะ วรุณยักเขชยะชยะลักขเสสุร พุชเตชา ชยะชยะพัมเมนทนะ ทะคนาชยะชยะราชาธิราชสาบชัยชยะชยะปะทวิงสัพพังชยะชยะ อรหันตาปัจเจกพุทธสาสวังชยะชยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยะชยะพรัมมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวโร วรุโนปิจะ อัคคิวายโย จะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตถโก อัฏฐาลสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆ จะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชยะเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพ ทิมันเต ปโมทิตาชัยยตถา ธัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะละปันตัตเถปะทักขิเน เตอัฏฐลัทธา สุขิตาวะนุนหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุ จะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอะระหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสเปสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิ ตาวสาธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาขเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่ง ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทา มนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง วิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะลัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มี ความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปะติโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน อลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนความมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเร เถลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะ กะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสัพโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะ อัตตรชัง นิจจังลักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามหิหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังท ทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทว ตาคตา สุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาย พระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสำเร็จได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ